ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โพสต์ล่าสุดคนแห่ให้กำลังใจ ม้า อรนภา เคลื่อนไหวแล้ว หลังทนายตั้มโพสต์คลิปทะเลาะกลางห้างเกาหลี คนแห่ให้กำลังใจเพียบ จากกรณีที่ทนายตั้มได้ออกมาเผยเหตุการณ์ว่ามีดารารุ่นใหญ่ทะเลาะกลางห้างในเกาหลี จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และเดาไปต่างๆนานา ว่าดาราคนนั้นคือม้า อรนภา ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจและบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นมีการตกลงกันและเคลียร์กันจนจบเรียบร้อยแล้ว แต่ต่อมาทนายตั้มก็ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ดังกล่าว ในเพจสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก คลิปเหตุการณ์ที่ทนายตั้มโพสต์ลงเพจสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ล่าสุดม้า อรนภาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า มาทำผมที่เกาหลีไม่เคยผิดหวัง งานนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ